เอาละครับ ก็สวัสดีนะครับ วันนี้ผมนาย ซี เจ มาพูดถึงเรื่องของ Plant vs Undead อีกแล้วนะครับ วันนี้ก็ค่อนข้างที่จะเป็นกระแสมาแรงนะครับ ก็หลังจากที่เมื่อวานที่ผมทำคลิปไปนะครับ เมื่อวานราคา พี วี ยู อยู่แค่ ยี่สิบเอ็ด บาทนะครับ วันนี้ขึ้นไปสูงมากนะครับ สูงมาก ตอนนี้ก็ อ่า เดี๋ยวผมคำนวณสดๆให้เลยแล้วกันนะครับ ก็คือประมาณ ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด บาทแล้วนะครับ เมื่อวาน ยี่สิบเอ็ด บาท ขึ้นไป ห้า บาท หก บาทแล้วนะครับ ต่อหนึ่งเหรียญ เพราะฉะนั้นใครลงทุนตอนนี้ก็ เอ่อ ชั่งน้ำหนักเอาเองนะครับ ว่าจะลงทุนหรือไม่ลงทุนนะครับ ซึ่งผมก็ได้บอกว่าเกมเนี้ยมันเป็นเกม free to play เนาะ คนสายฟรีก็สามารถเล่นได้ แต่ว่าตอนเนี้ยสายฟรีต้องอดใจรอก่อนนะครับ สายฟรีต้องรอตัวเกมเปิดเนาะ เออ ตอนนี้เขาจะเปิดระบบฟาร์มนะครับ วันที่ สิบเก้า ที่จะถึงเนี่ย เขาจะเปิดระบบฟาร์มสำหรับคนที่ลงทุนซื้อเมล็ดนะครับ แล้วก็ซื้อตัวพืชมาเพาะ เอ่อ มา มา มาไว้ครอบครองแล้วเนี่ยนะครับ ก็จะสามารถหารายได้จากการฟาร์ม โดยที่วันนี้ผมจะมาพูดถึงเรื่องของการฟาร์มนะ โดยที่เราต้องรู้เพิ่มเติมนะครับ อ่า ทีนี้ผมเข้ามาตรงเพจหลักของเจ้าตัว Plant vs Undead นะครับ ซึ่งเขาประกาศไว้วันที่ สิบสอง เนี่ยนะครับ โดยที่รายละเอียดต่างๆเนี่ยเขา อ่า ยกตัวอย่างนะครับ ก็คือมันจะเป็นเรื่องของตัวการฟาร์มนะครับ ล้วนๆเลยนะครับ โดยที่เขาแจ้งว่าวันทุกๆ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเนี่ยนะครับ อ่า พืชของเราเนี่ยมีโอกาส สองเปอร์เซ็นต์ นะครับ ที่จะ drop เมล็ด ซึ่งสอง อ่า ซึ่งเมล็ด หนึ่ง เมล็ดเนี่ยมีมูลค่าเท่ากับ หนึ่งร้อย พี วี ยู เลย หรือ สองพัน กว่าบาทเนาะ เออ แล้วทีนี้ อ่า Light Synergy นะครับ ก็คือถ้าได้ buff ของธาตุธาตุแสงเนี่ย จะเพิ่มโอกาสอีก สี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็ Big Pot อีก สองเปอร์เซ็นต์ โดยที่ผมไม่แน่ใจว่า Big Pot นี่คืออะไรนะ เออ เดี๋ยวรอ เดี๋ยวรอระบบฟาร์มมาวันที่ สิบเก้า เดี๋ยว เดี๋ยวคงกระจ่างกันอีกทีนะครับ โดย Synergy แล้วก็ Land Buff เนี่ยเขาบอกว่าการทำงานมันจะทำงานแยกกันนะครับ โดยเขายกตัวอย่างว่าถ้าเรามีต้นพืชเป็นธาตุแสง สิบห้า ต้นนะครับ มันจะทำการ อ่า drop เมล็ดออกมาเป็น double นะครับ เออ ถึงแม้เราจะไม่มีพื้นเป็นธาตุแสงก็ตามนะ เออ เพียงแค่เรามีต้นพืชเนี่ย สิบห้า ต้นก็มีโอกาสได้ double นะ ทีนี้มา มาต่อนะครับ ที่เขายกตัวอย่างนะครับ เป็นเรื่องของ land นะครับ พื้น พื้น land A โดยที่พื้นที่เขายกตัวอย่างเนี่ย กรณีที่เรามีอยู่ สาม สามพื้นที่เป็นธาตุนะ โดยที่เป็นธาตุไฟ ธาตุลม แล้วก็ธาตุ parasite นะ โดยที่เรามีต้นพืชเป็นธาตุไฟ ห้า ต้น ธาตุลม สิบ ต้น parasite สิบ ต้น ธาตุน้ำ สิบ ต้น แล้วก็มี Mother Tree เป็นธาตุน้ำอีก สาม ต้นนะครับ โดยที่เอฟเฟกต์ที่มันจะเกิดขึ้นนะครับ โดยที่เขาแยกออกเป็น อ่า เป็นข้อๆให้เรานะครับ โดยตอนเนี้ยข้อหนึ่งนะครับ มันจะเป็นเรื่องของ land buff นะครับ หนึ่ง สอง สาม เป็นเรื่องของ land buff นั่นก็หมายความว่าเพียงแค่คุณมีธาตุของ land เนี่ยตรงกันกับ พืชนะครับ เราจะได้ buff product ขึ้นมานะครับ productivity นะครับ ก็คือได้ผลผลิตเพิ่มขึ้นอีก สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ อ่า ก็คือขอแค่ขอแค่ตรงกันก็ขอก็พอนะครับ อ่า ทีนี้ ข้อสี่นะครับ ผมข้ามไปข้อสี่นะ อันนี้เป็นเรื่องของไฟ synergy นะครับ นั่นก็หมายความว่าเรามีพื้นไฟ เพราะฉะนั้นมันก็จะมีการต้านทานนะครับ ในเรื่องของ อ่าหิมะ ฝน แล้วก็ อะไรอากาศหนาวหรือพายุลมพายุอะไรเงี้ยนะฮะ นั่นก็จะเป็นผลมาจากไฟ synergy นะครับ อ่า ทีนี้ต่อมานะครับ เรามีพื้นลมเนาะ เพราะฉะนั้นมันก็จะได้ อ่าลม synergy เหมือนเหมือนกันนะครับ โดยที่เขา วงเล็บไว้เลยนะครับ ในกรณีที่เรามีพืชนะครับ พืชอยู่สิบต้นนะครับ ต้องสิบนะ ต้องมีต้นพืชสิบต้นเนี่ย มันจะทำให้ลดเวลาในการเก็บเกี่ยวลง สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ อย่างยกตัวอย่างเช่น เรา ต้องเก็บเกี่ยวภายใน สี่สิบแปด ชั่วโมงมันก็จะลดลงไปอีก สิบเปอร์เซ็นต์ อ่า ประมาณนี้นะครับ อ่า ต่อมาข้อหกนะครับ อันนี้จะเป็นเรื่องของ Parasite Synergy นะ เพราะเรามีพื้นดิน Parasite เนาะ มันบอกว่า อ่า แต่ในวงเล็บเนี่ย มันบอกว่า except Parasite นะครับ โดยที่ ต้นพืชทุกต้นเนี่ยนะครับ ผลผลิตจะเพิ่มขึ้นอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นถ้าใครได้ พื้นธาตุดินนะ เอ้ย พื้น พื้น พื้นเป็นธาตุ Parasite เนี่ย แล้วก็ มี Parasite เนี่ย โอ้โห ค่อนข้างดีเลยนะ มันให้ buff ค่อนข้างที่จะสูงเลย นะครับ ทีนี้ข้อเจ็ดนะครับ อันนี้มาจาก เป็นธาตุน้ำ Synergy นะ อันนี้มาจากต้นแม่ คิดว่านะ ที่มาจากต้นแม่ ที่เป็น Mother Tree นะครับ อ่า เนี่ยมีสามต้นนะครับ อันนี้ก็เลยได้ Water Synergy จากต้นแม่ ก็ทุกต้นนะครับ ไม่จำเป็นต้องรดน้ำนะครับ ประมาณนั้น ก็แสดงว่าเกมนี้อาจจะต้องมีการรดน้ำมีการอะไรอย่างเงี้ยนะครับ อาจจะต้องมามาดูแลต้นต้นพืชของเรา ถ้าไม่ดูแลก็อาจจะให้ผลผลิตน้อยลงอะไรประมาณนี้นะครับ โดยที่ เอ่อ ตรงเนี้ยผมไม่เข้าใจนะครับ ไอไอตรงตรงตรงบรรทัดที่ผม mark ไว้เนี่ย ผมไม่เข้าใจนะ ผมไม่เข้าใจตรงที่เนี่ย เรื่องของค่า แอล อี อะไรของเขาเนี่ย ที่ ลองไปอ่านเองแล้วกันนะครับ ซึ่งผมไม่เข้าใจนะ เออ เดี๋ยวรอตัวเกมก่อนแล้วกันนะครับ ผมคิดว่าถ้าตัวเกมมามันน่าจะกระจ่าง เพราะว่าตอนนี้ผมผมอ่านในตรงข้างล่างเนี่ย ผมอ่านไม่เข้าใจจริงๆนะครับ หรือใครอ่านเข้าใจลองอธิบายในคอมเมนต์ไว้ ข้างล่างไว้ให้ผมหน่อยนะ อ่ะ ทีนี้นะครับ ก็ต้องรอดูกันต่อไปนะว่าตัวเกมเนี่ยจะออกมาลักษณะไหน ซึ่งรายละเอียดเขาก็ค่อยๆปล่อยออกมานะ โดยที่จริงๆอ่ะ เกมอ่ะมันมีธาตุมากกว่า มากกว่าที่เขายกตัวอย่างเนาะ ซึ่งเราก็ไม่รู้นะว่า ถ้าสมมุติเรามีพื้นธาตุน้ำแข็งเนี่ย มันจะทำ buff อะไรได้อย่างเงี้ย มันจะต้านทานอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็เดี๋ยวคงมีรายละเอียดตัวเกมเพิ่มขึ้นนะครับ ซึ่งณตอนนี้เราเรารู้เพียงเท่านี้เนาะ เออ ก็ เอาไว้เป็นที่รู้กันนะครับ ว่ามันมีระบบ buff แล้วกันนะครับ มีระบบรับ buff buff land นะครับ มีไฟ synergy มีน้ำ synergy Parasite synergy อะไรอย่างเงี้ย เพราะฉะนั้นเวลาในการเลือกซื้อนะครับ ก็ถ้าใครมี land แล้วเนี่ย ก็ควรจะเอา land ให้ตรงเนาะ โดยที่คนที่มี land เนี่ยก็ต้องลงทุนซื้อพื้นนะครับ ซึ่งมัน หนึ่งพัน พี วี ยู เนาะ สองหมื่น กว่าบาท เออ นะครับ เอาเป็นว่าตอนนี้สำหรับ ตัวผมก็รู้คร่าวๆเพียงเท่านี้นะครับ แล้วก็มาสื่อสารให้ทุกคนรู้ครับ แล้วก็กลุ่มของประเทศไทยก็มีแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะ ทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างนะครับ ก็ ลองมาเข้ากลุ่มนะครับ แล้วก็ข้างในก็ ตอนนี้สมาชิกเพิ่มขึ้นไปแปดร้อยกว่าท่านแล้วนะครับ ไม่ใช่กลุ่มผมนะ อันนี้ไม่ใช่กลุ่มผมนะ แต่เป็นกลุ่มใครไม่รู้นะครับ ที่สร้างไว้แล้ว ก็เอาเป็นว่าคลิปนี้ผมจบเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ มาเพียงสั้นๆนะครับ ก็วันนี้ปะลากันไปก่อนนะครับ แล้วเจอกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับผม